ให้ตั้งใจให้มากกว่านี้นะครับในวันพรุ่งนี้ วันนี้ก็พอแค่นี้ขอบคุณครับ
เป็นไงบ้างวะเพื่อนแสบตูดเลยดิมึงอะ
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวก่อนพี่ตะวันจะบอกนะว่าพี่ไปเสียความบริสุทธิ์มา
โอ้ไร้สาระกันอีกแล้ว เดี๋ยววันหลังกูพาพวกมึงไปด้วย
ไปไหนวะไปเสียความบริสุทธิ์เหรอหรืออะไร
เฮ้ยเมียมึงมา
พี่แป้งคะ
แบบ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 สองฝ่าแบบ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 สองฝ่าแบบแบบ แบบแบบ
โอ้ วันนี้พี่แป้งเหนื่อยๆนะคะเดี๋ยวแคนดี้ซับเหงื่อให้ไหม
น้องแคนดี้จ๋าพี่ขออะไรอย่างได้ไหมคะ
ได้สิคะ
น้องแคนดี้ช่วยไปไกลตีนพี่ได้ไหมครับ
ว้ายตายแล้วทำไมสามีพูดภรรยาแบบนี้ล่ะคะ
พี่แป้งเราซ้อมวันยังเนี่ยแป้งหอมต้องไปซื้อของทำรายงานด้วย
งั้นแป้งหอมนั่งรอพี่ก่อนนะเดี๋ยวพี่ซ้อมบอลเสร็จเดี๋ยวพี่ตามไป
อืม เร็วๆนะ
ตอนนี้ขาพนักงานกันนะคะ บ๊ายบาย
พี่เป้งผู้หญิงคนนี้เป็นน้องสาวพี่เหรอ
ใช่มีอะไรเปล่า
อ๋อเปล่าครับ
มึงจำไว้นะ น้องสาวกูมึงห้ามยุ่ง แล้วจะหาว่ากูไม่เตือน
อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตน เพราะอยากได้แฟนหุ่นดีเหมือนอย่างลุงพล จะอยู่ที่ไหน ก็มีแต่คน กดไลค์ลุงพลทุกคนให้กำลังใจ อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตน อยากเป็นป้าแตน
โอ้ยแกตู้กดน้ำเป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย กดน้ำก็ไม่ได้ร้านน้ำที่โรงเรียนก็ปิดหมดแล้วว่า
กำลังกินสิคะกลับกินที่บ้านนู่น
ค่ะ คุณแม่แคนดี้
ก็อย่างนี้สิ
โอ้ยแกฉันหิวน้ำ
เอาน้ำเราไปก่อนไหม
ต้นแก้วมาได้ไงเนี่ยไม่ไปซ้อมบอลเหรอ
เอาน้ำเราไปได้เลยนะเดี๋ยวเราไปที่สนามบอลใหม่
ไม่เป็นไรหรอกเราเกรงใจอ่ะ
เอาไปเถอะน่าเราเต็มใจให้
อืมงั้นขอบใจนะ
งั้นเดี๋ยวเราไปซ้อมบอลก่อนนะ
อืม
เออแป้งหอม ต้นกล้าก็ดูหล่อดีนะแถมยังเป็นนักฟุตบอลอีก ฉันว่าฉันได้สามีเพิ่มอีกคนแน่อีกอะแก อีชะนี
หึเมื่อกี้แกว่าอะไรนะ
หน่อยอีนี่เห็นผู้ชายเอาน้ำมาให้หน่อยไม่ได้เคิร์มเลยนะอีชะนีหรือว่าแก
บ้าเปล่าแกใครจะไปชอบต้นกล้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันยังไม่ได้บอกเลยนะว่าแกชอบต้นกล้า กินปูร้อนท้องหรือเปล่าจ๊ะเธอ
เออแกแล้วคาบต่อไปเรียนอะไรนะ
ชุมนุมอะแกแต่วันนี้อาจารย์ไม่เข้านะอาจารย์ให้เราไปหาเพลงร้องเพลงสัปดาห์หน้าอ้าวต้นกล้าต้นกล้าไปไหนอะ
กำลังหาที่นั่งกินข้าวอยู่อะ
นั่งพวกเราบลานะนั่งสองคนอะ
ขอบใจนะ
เดือนมึงเป็นอะไรปะวะ เห็นช่วงนี้มึงแปลกๆไปนะ
ไม่ได้เป็นอย่างนี้ล่ะกูว่าเป็นของกูแบบนี้อยู่แล้ว
เหรอจ้าแม่เทพีรักบ้านเกิด ไม่ใช่ว่าโดนตะวันหักอกมาเหรอจ๊ะ
บ้าหาเว่าไผสิมามักกูดำก็ดำบ่ตาหักนำ
ไหนมึงบอกว่าถึงน่าจะโหดแต่อยู่ในโหมดคิตตี้ ไม่ใช่ว่ามึงยอมแพ้หรอวะ
ไผว่ากูสิยอมแพ้คันตะวันบ่มักกูดีๆกูสิใส่มนต์เสน่ห์ที่กูได้มาจากเจ้าพ่อโคอีเคิมลายใส่ตะวัน โอมจงรักจงรักจงรัก จงลงจงลงจงลง เพียง
หืม เดือนก็ปากเหม็นเหมือนกันนะเนี่ยไปกินส้มตำมาเหรอ
ถึงปากสิเหม็นแต่ใจบ่เหม็นคือไผบางคนดอก ไป
เดือน มึงมีอะไรทำไมมึงไม่บอกไอ้ตะวันตรงๆวะ เดินมาอย่างเงี้ยแม่งจะรู้ปะว่ามึงเป็นอะไร
กูอยากเอามากกันยากูเขินบ่ฮู้ว่าตะวันมันสิได้ยินที่กูไล่มนต์ใส่มันบ่
ได้ยิน
นี่สุคำได้ติ
ใช่
แล้วมึงก็ว่าจะกรีดกู
กินเลยกินแค่เหรอ
สักกรีดนี่สักกรีดจังซีมึงมูกูอีหลีบ่เนี่ยเว้ยอีหมูบ่ดี
ไอตะวันหักอกมันเหรอจ๊ะ
หาเว้าไผสิมามักกูดำก็ดำบ่ตาหักนำ
โอมจงรักจงรักจงรักจงหลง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 มนต์สะกดเหนียวนี้เสกแล้วนะจงรักจงรักจงหลง
ไม่มีอีกแล้ว ที่รออยู่ตรงนี้ เว้ย แป้งหอมฉันจะเลือกเพลงอะไรดีวะแต่วันนี้ฉันเลือกอะมันก็ดีแล้วนะ
โอ๊ยแกถ้าแกจะร้องเพลงอะไรแกก็ร้องไปเลยเว้ยเพราะถึงฉันเลือกไปนะแกก็ไม่เอาอยู่ดีนั่นแหละ
จ้าคุณเพื่อนที่รักของฉันฉันเพิ่งพาอาศัยอะไรแกไม่ได้เลยนะ
โอ๊ยถ้าวันหลังแกพาฉันไปส่องผู้ชายอีกนะฉันจะไม่ไปเป็นเพื่อนแกแล้ว
ฉันไม่ไปแล้วจ้าเพราะฉันอะมีต้นกล้าอยู่ในหัวใจของฉันแล้ว
แหม
ต้นกล้าต้นกล้าไปไหนอะ
อ๋อเรากำลังจะไปซ้อมบอลอ่ะ
ประทานโทษนะคะสนามบอลอยู่คนละฝั่งกับฝั่งนี้เอ๊ะหรือว่ามาให้กำลังใจกันหรือเปล่าเนี่ย
บ้าเราก็มาหาแคนดี้นั่นแหละ
จริงเหรอคะสามีสามีไม่ต้องเป็นห่วงภรรยาคนนี้นะคะภรรยาคนนี้ดูแลตัวเองได้เอาไว้เดี๋ยวเจอกันที่บ้านทีเดียว
งั้นเราไปก่อนนะ แป้งหอมทำอะไรอยู่อ่ะ
อ๋อเปล่าอ่ะแค่เบื่อเบื่อก็เลยมายืนรอพี่เป้งตรงนี้อ่ะ
แล้วแคนดี้อ่ะไปไหนอ่ะ
แคนดี้กลับบ้านไปก่อนแล้วอ่ะ
แล้วแป้งหอมต้องมายืนรอพี่เป้งแบบนี้ทำไมไม่กลับบ้านไปก่อนอ่ะ
ก็พ่อกับแม่เขาอ่ะให้กลับบ้านเพราะพี่เป้งแล้วแล้วพี่เป้งก็ไม่เคยยอมให้เขากลับบ้านคนเดียวเลยอ่ะ
พี่เป้งคงเป็นห่วงแป้งหอมล่ะ แป้งหอมนี่โชคดีจริงๆเลย ไม่เหมือนพี่ของเราอ่ะ แล้วแป้งหอมยืนอยู่คนเดียวไม่เบื่อบ้างเหรอ
แรกๆก็เบื่อนะแต่ตอนนี้ชินแล้วอ่ะ
งั้นวันนี้เราอยู่เป็นเพื่อนนะ
อ้าวแล้ววันนี้ต้นกล้าไม่ซ้อมบอลเหรอ
พอดีวันนี้เราเจ็บขาเราเลยหยุดไปวันหนึ่ง
ขอบใจนะที่มาอยู่เป็นเพื่อนเขาวันนี้อ่ะ
เฮ้ยไม่เป็นอะไร ถ้ามีอะไรก็บอกเราได้ตลอดเลยนะงั้นเราขอไลน์ได้เปล่า
อืม ได้ดิ
ถ้ามีอะไรก็บอกเราได้ตลอดเลยนะ
ขอบใจนะ
ไอ้กะมึงทำอะไรที่นี่ไหนวันนี้มึงบอกพี่ว่ามีซ้อมบอลนี่
ก็วันนี้ต้นกล้าเขาเจ็บขาค่ะต้นกล้าก็เลยมารอพี่เป้เป็นเพื่อนแป้งหอม
เจ็บขา มึงโกหกใช่ป่ะต้นกล้า ได้ข่าวว่าเมื่อเช้ามึงก็เดินปกติดีขาก็ไม่มีรอยอะไรแถมบอกพ่อว่าวันนี้ซ้อมบอล มึงนี่นะ ให้กูเดินหาทั่วโรงเรียนที่ไหนได้แอบมาจีบหญิงที่ไหนนี่ แต่ก่อนจะมีแฟนกรุณาดูแลตัวเองดีๆก่อนไหม
พี่อยู่ที่ไหนเสียเรื่องทุกทีเลยโอ้ย
มึงเคยมีอะไรดีด้วยเหรอวะ
แป้งหอมบ๊ายบาย
แต่ไอ้ก้ามึงกลับมาก่อนมึงเคลียร์กูก่อนแป้งหอมพี่ไปก่อนนะพาควายกลับคอกก่อน
เอาไม่ไม่บ่ายกูหน่อยเหรอ อย่าไปสนใจมันสองคนเลยมันก็เป็นของมันสิล่ะ
ฮะอะไรนะคะพี่หนูฟังไม่รู้เรื่อง
อ๋อ พี่บอกว่าเราอย่าไปสนใจมันสองคนเลยมันก็เป็นของมันแบบนี้แหละไม่ค่อยรักกันหรอก
อ๋อค่ะ
แล้วโลเป็นผู้สาวต้นกล้าแต่ไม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 ่ แล้วเราเป็นแฟนต้นกล้าเหรอ
ไม่ใช่นะคะเราเป็นแค่เพื่อนกัน
เอ๊ะอย่ามาโกหกพี่มองตาก็รู้แล้วถ้ามีปัญหาอะไรอ่ะบอกพี่ได้นะเดี๋ยวพี่ไปบอกพี่สาวมันให้
แต่เราสองคนเป็นแค่เพื่อนกันจริงๆนะคะ
เอ๊ะอย่ามาตัวเอกบันกันนะบ๊ายบาย
พี่เป้ง
พี่บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าไปยุ่งกับมัน
แต่แป้งหอมกับต้นกล้าเราเป็นแค่เพื่อนกันเองนะ
แล้วไอ้ในไลน์อ่ะคืออะไร
นี่พี่เป้งแอบดูโทรศัพท์แป้งหอมเหรอ?